สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปนะเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันที่ท่าเรือสาทรนะเพื่อนๆเราจะมานั่งเรือเที่ยวนะครับ เรือเจ้าพระยาทัวร์นะครับลิสโบทนะเป็นเรือทัวร์เนาะก็ คนละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับนั่งกี่รอบก็ได้จะลงตรงไหนก็ได้ครับทั้งวันเลยเหมาไปเลยครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทก็ สามารถขึ้นลงได้ทั้งหมดเก้าท่านะเพื่อนๆแต่ละท่าก็จะมีที่เที่ยว จุดสำคัญสำคัญต่างกันไปเนาะ โอเคเดี๋ยวนี้ผมจะพาไปดูกันอันนี้คือตารางนะครับที่เขาจะไปจอดนะครับ เดี๋ยวมีท่าอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะบอกในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆกดติดตามคลิปผมไปด้วยครับ นี่ครับเพราะพอเราซื้อมาเราก็จะได้มันเป็นเล่มอย่างนี้ครับเป็นคู่มือนะครับในการขึ้นเรือเนาะเป็นตารางเรืออะไรต่างๆที่เที่ยวต่างๆนะครับ โอเควันนี้ฝนตกเลยครับตอนผมไป ตกนิดหน่อยครับ โอเคครับก็จะมีทัวร์หลายทัวร์มากนะครับที่ท่าเรือเนาะ ส่วนมากชาวต่างชาติจะใช้อ่าท่องเที่ยวกันนะครับพวกทัวร์พวกนี้ ก็สามารถใช้ในการเดินทางได้ด้วยครับ โอเคไปจอดท่าอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับขึ้นที่สาทรนะครับจะไปจอดไอคอนสยามมาเป็นที่แรกนะ แล้วก็ไปจอดล้งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้านะครับเป็นที่เที่ยวที่ ราชวงศ์นะครับเชื่อมต่อกับเยาวราชนะครับตรงนี้ แล้วก็วัดอรุณนะครับตรงนี้ครับ ไปจอดท่าปากคลองตลาดนะครับ แล้วก็ท่ามหาราชนะครับติดสนามหลวง ท่ารถไฟครับ แล้วก็จบที่ท่าพระจันทร์ครับแล้วก็สามารถนั่งกลับมาที่สาทรได้เหมือนเดิมครับ จะไปวนกี่รอบก็ได้ครับเรือแต่ละลำนี่จะมาอ่าทุกครึ่งชั่วโมงนะเพื่อนๆเพื่อนๆลงไปเที่ยวปุ๊บอีกครึ่งชั่วโมงเรือก็จะมารับนะครับ ก็เขาก็จะมีจุดของเขานะครับเจ้าพระยาทัวร์นะครับ ทุกท่าเรือครับจะมีจุดอยู่ นี่คือมีห้องน้ำด้วยครับแยกชายหญิงนะมีด่านฟ้าด้วย นี่คนขึ้นมาถ่ายรูปมันเยอะเลยครับด่านฟ้า ก็ผมว่าไม่แพงนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาท เหมาทั้งวันไปเก้าท่าอืมก็นั่งไม่จำกัดนะครับจะเที่ยวที่ไหนก็ได้นะกี่ชั่วโมงก็ได้ ก็มีตารางเรือเรียบร้อยครับก็สามารถดูได้เนาะ เพราะแต่จุดนี้มันก็จะเชื่อมโยงกับจุดสำคัญสำคัญอีกมากมายนะครับก็อย่าง ราชวงศ์อย่างนี้ก็จะไปออกพวกเยาวราชนะครับ สำเพ็งอะไรพวกนี้เนาะสามารถไปเที่ยวได้นะ นี่แล้วก็ขึ้นมาถ่ายรูปบนด่านฟ้าสวยๆอย่างนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ หมดไปง่ายๆครับกับอีกหนึ่งวันนะครับเที่ยวทัวร์เรือเจ้าพระยานะครับเพื่อนๆ โอเค อันนี้ลูกน้องผมเองครับก็มาถ่ายรูปหลังเรือนะสวยดีเหมือนกันครับ ก็ขึ้นลงเรือก็ต้องเน้นความปลอดภัยเป็นพิเศษนะครับเพื่อนๆเพราะ ค่อนข้างอันตรายนะครับ อ่าเป็นจุดแรกนะครับที่ผมมาแวะนะครับที่นี่ คือล้งนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าแต่ผมจะไม่แวะทุกจุดหรอกครับผมจะแวะเป็นบางจุดเนาะ ล้งก็จะแบบ ไทยปนจีนนะเพื่อนๆคล้ายๆแบบมาไหว้อ่าเทพเจ้านะที่นี่ เทพเจ้าอะไรสักอย่างนะก็จะเป็นแบบอาหารนะครับของกิน ที่เที่ยวสไตล์จีนๆ ถ่ายรูปสวยครับ ก็ประมาณนี้ครับใครที่สะใครที่อยากจะมาเที่ยวก็สามารถมาได้ทุกวันนะเพื่อนๆเรือวิ่งทุกวันเลยเป็นอ่าอีกช่องทางหนึ่งในการเดินทางนะครับเรือเจ้าพระยานะ นอกจากจะมีรถไฟนะครับ BTS นะครับ MRT แล้วก็ต้องมีเรือเจ้าพระยานะเพื่อนๆเป็นการขนส่งที่สำคัญนะของไทยเนาะเพราะทัวร์ทัวร์จีนชอบใช้มากนะพวกเรือ ค่อนข้างเร็วและสะดวกครับเข้ามาในลงก็จะเป็นแบบนี้ครับสไตล์แบบจีนๆหน่อยครับแล้วก็จะเปิดเปิดเพลงจีนกล่อมเกลาจิตใจ นี่แล้วก็จะมีของขายครับเป็นร้านเป็น จีนๆนะครับ ก็จะเป็นพวกแบบอ่าจุดถ่ายรูปอยู่ครับอืมที่นี่เนาะจุดถ่ายรูปขายของกินอาหารนะครับ ก็ชิลครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งครับที่ผมไปแวะก็คือวัดอรุณนะครับก็ไปเที่ยวไหว้พระนะครับที่นี่ คนไทยแวะกันเยอะเลยก็สวยงามครับเพื่อนๆ อ้าวเรือมาแล้วสวยมากนะครับผมว่า เรือเขาทำดีมากเลยลำใหญ่กว่าทุก อ่าทุกทัวร์เลยนะ แล้วนั่งแล้วไม่ไม่โคลงเคงเลยมันนิ่งมาก นี่ครับก็เหมาด่านฟ้าเลยครับขากลับแล้ว ผมไปแวะประมาณ สามสี่ ท่านะครับก็ ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูเนาะ แต่ที่จริงมันมีเก้าท่านะครับสามารถไปเที่ยวกันได้ทุกท่าเลย แต่บางบางคนเวลาจำกัดนะครับบางท่าผมก็ไม่ได้แวะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ก็ ที่เห็นตรงกลางนั่นอ่าห้องกัปตันนะครับกัปตัน กัปตันเรือนะ ประมาณนี้ครับ ก็โอเคครับผมว่าร้อยแปดสิบบาทนี่ถือว่าเที่ยวคุ้มเลยนะ แวะได้เก้าที่ เก้าท่าเรือนะครับแล้วแต่ละท่าเรือก็จะมีที่เที่ยวเยอะเลยครับสามารถเดินไปโอ้โห เยอะเลยอ่ะ อยู่ที่เราจะเหนื่อยก่อนหรือเปล่าดีกว่า ก็แต่ละท่านะครับนั่งห่างกันไม่กี่นาทีก็ถึงแล้วอ่ะอ่านี่ก็ท่าวังหลังนะครับผมก็ไปเดินมาเหมือนกันครับใครที่อยากจะดูว่าวังหลังมีอะไรก็สามารถเข้าไปดูในช่องผมได้ครับ ผมลงไปแล้วเนาะก่อนหน้านี้ อ่า เที่ยวง่ายๆครับที่นี่ หมดไปหนึ่งวันแบบไวๆครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นครับเที่ยวริมแม่น้ำเจ้าพระยานะเพื่อนๆแล้วใครที่อยากจะนั่งกินข้าวนะครับบนเรือนะเขามีบริการด้วยครับเริ่มที่คนละเจ็ดร้อยบาทนะครับตอนตอนเย็นๆนะ กินข้าว ชมริมแม่น้ำนะครับ โอเคผมก็จะพาเดินทัวร์รอบเรือเลยนะ อันนี้คือหน้าเรือนะครับ ก็บรรยากาศท้องฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะครับตอนนี้ โอเคมันมีห้องกัปตันนะ โอเคครับผมว่า ใครสนใจลองมาเที่ยวได้ครับผมว่ามันคุ้มค่ามากเลยครับกับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทที่เสียไปนะครับ ก็เป็นจุดถ่ายรูปจุดท่องเที่ยวนะครับเยอะแยะมากมายนะ โอเค แล้วก็เขาก็มีชูชีพให้ทุกโต๊ะแหละปลอดภัยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครครับก็ฝากกันกดไลค์กด subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็คลิปแนวรีวิวของท่องเที่ยวนะครับเลี้ยงสัตว์เนาะโอเค ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูครับ สวัสดีครับ